สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม Four of Fun
Today Ranking
Ranking R R
ดูได้โดนสุดตีอยู่สักวันหนึ่ง
วันนี้เรากลับมากับรูปแบบใหม่ครับ
ที่สนุกสนานและทุกคนนะรอคอยและลอยคอกันเยอะมาก
แล้ววันนี้ครับคุณแจ็คครับ เรากลับมากับสิบอันดับที่ทุกคนเนี่ยร้องเรียกกันมานานมากว่าพี่มึงต้องทำแล้วพี่มึงทำคลิปจากสาระสาระ แต่ที่มึงทำสาระเนี่ยกูก็รู้หมดแล้ว
อ่ะวันนี้เราไปปล่อยกันสุดขีดเลย
กับสิบอันดับฉากสำหรับปัญญาอ่อนไป อันดับที่สิบครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
เดินอยู่นั่นแหละ
หลังจากที่สัตว์ประหลาดพิกมอนเนี่ยมันมาร่วมมือกับหน่วยวิทยาว่าเพื่อเขาเนี่ยต้องการที่จะโตเต็มวัย
มันโตได้เท่านี้
ในภายหลังในอีเดเนี่ยจะโดนสัตว์ประหลาดในกระทืบแล้ว
โดนแน่นอน
แต่ว่าพิกมอนเนี่ยมันล่อไว้ว่าแล้วทำเสียงแบบนี้ทำเสียงนี้ อะไรอะ อะไรอะอุ้ยนกหู
เฮ้ย เฮ้ย
เขาก็ไม่ตายว่ะสัตว์ประหลาดปล่อยไปสงสาร
ตายเฮีย
เอามือเลยไปประกบพิกมอนเนี่ยจนพิกมอนเนี่ยเละเป็นโจ๊กแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหน่วยวิทยาเนี่ยก็ทำการย่างศพสัตว์ประหลาดว่ะอันดับที่เก้าครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมแจ็คครับ
ปาร์ตี้เซ็กหมู่
หลังจากที่ดาด้าเนี่ยทำการเอาพวกเอเลี่ยนเนี่ยมาทำปาร์ตี้เซ็กหมู่กันว่ะเขาก็ได้จับตัวน้องสาวของพวกอุลตร้าแมนมาว่ะเพื่อทำการปาร์ตี้กันดีกว่า
โอ้โห
แต่ว่าพวกอุลตร้าแมนเนี่ยไม่ยอมแน่นอนจะมาปาร์ตี้กับสัตว์ประหลาดเนี่ยคงจะไม่ได้
ต้องสั่งสอนให้มันรู้แล้วรู้รอด
ก็ทำการต่อสู้กับดาด้าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยดาด้าเนี่ยได้ทำการเอาปืนเลเซอร์เนี่ยสาดเข้าไปที่หัวของอุลตร้าแมนบูอ่ะจนทำให้อุลตร้าแมนบูเนี่ยหัวร้อนขึ้นมาเลย
โอ้โห
แย่แล้วเขาได้โจมตีใส่ดาด้าจนดาด้าเนี่ยหมอบกระแตตุ๋ยไป
แล้วก็ตาย
ไม่ตายภายหลังเนี่ยเขาได้กลับร่างเป็นมนุษย์แล้วก็โดนไอ้ตุ๊กตาหมีเนี่ยไล่กระทืบมันอะไรกันเนี่ยมันเลอะเทอะไปหมดเลยอันดับที่แปดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมไอ้หมาแจ๊ด
ดูดเต็มบ้อง
หลังจากที่แวนโกะเนี่ยปรากฏตัวออกมาเนี่ยแล้วมันชอบเลียนแบบว่ะ
ยังไงฮะ
ทำให้โอโตริเกนเนี่ยไม่ยอมไม่นอนเขาก็เลยยิงไปที่ฝาตีน
ครับผม โอ้โห
จนทำให้ตีนเนี่ยเกิดรอยร้าวและทะลุถึงเจ็บทรวงในแต่แวนโกะตัวเต็มวัยเนี่ยไม่ยอมไม่นอนเขาก็เลยไปอาละวาดที่เมืองต่อเพื่อนของโอโตริเกนเนี่ยไม่ยอมไม่นอน
โอ้โหหน้าอย่างนี้เป็นเพื่อนด้วยเนี่ย
แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูดบุหรี่เก่งมาก
ครับผม
เขาเนี่ยดูดบุหรี่วันละสามสิบซอง
งั้นมึงตายไปเลยเนี่ย
ซึ่งทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยต้องดูดตามป่ะโดยการเอาบ้องจากปล่องควันเนี่ยมาทำการดูดไง
โอ้โห โอ้โห
ซึ่งดูดกันไปกันมาเนี่ยทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยมึนตึ๊บเมามากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยได้โอกาสแล้ว
ยังไงฮะ
ทำให้โอโตริเกนเนี่ยต้องแปลงร่างเป็นเลโอเพื่อฆ่ามันเลย
ฆ่าอะไรก็ส่งไปอวกาศ
เฮ้ยนางนี่ต้องฆ่าแล้ว
มันปัญญาอ่อน
อันดับที่เจ็ดครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ละครรักแท้
หลังจากที่บาบาลูเนี่ยได้รับคำสั่งสารจากมนุษย์ต่างดาวเมฟิลัสเนี่ยให้ไปกำจัดมนุษย์โลกว่าพอเขามาเนี่ยเขาได้ปลอมตัวเป็นอุลตร้าแมนออฟและเข้าไปทำลายโลกให้คนเนี่ยเข้าใจผิดแต่ว่าสัตว์ประหลาดในดันโผล่ขึ้นมาว่ะ
ยังไง เอายังไงอ่ะ
แย่แล้วเขาก็ต้องต่อสู้เนียนๆไปก่อน
ครับผม
พอต่อสู้กันไปกันมาในเสือกชนะด้วย
โอ้โห
และเขาได้ก็กลับร่างเป็นมนุษย์ทำให้มนุษย์โลกเนี่ย เข้าใจผิดว่าไอเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนออฟตัวจริง
จะต้องชื่นชมกันหน่อยละ
คราวนี้เขาก็ดังเลยครับเขาก็แจกลายเซ็นไปเรื่อยแต่ว่าคราวที่สัตว์ประหลาดเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาอีกแล้วและเขาก็ต้องเข้าไปต่อสู้แต่คราวนี้เขาสู้ไม่ได้
โอ้โห ก็มันเป็นแค่ตัวปลอมมันจะสู้ได้ยังไงอะไอ้บ้า
คอต่อสู้กันไปกันมาในตัวปลอมเนี่ยชักจะไม่ไหวแล้วชักจะตายหาแล้วแล้วก็ตาย
อะไรไม่ตาย
ใช่ครับแล้วเขาก็หนีหายไป
เออ
อันดับที่หกครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
ขำจนตาย
หลังจากที่ไรคิงเนี่ยโผล่ขึ้นมาพร้อมกับเสียงหัวเราะที่ประหลาดมาก
หัวเราะยังไงคุณมอส ไอ้เหี้ยเสียงคนดีดแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้ไลท์คิงเนี่ยทำการอาละวาดทั่วเมืองเลยว่ะแล้วก็หัวเราะไปด้วยมันโรคจิตหรือเปล่าวะอุลตร้าแมนทาโร่ไม่ยอมแน่นอนเขาเลยแปลงร่างไปต่อสู้พอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยมีสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งปรากฏตัวออกมาว่ะ
ครับ แย่แล้ว
ทำให้ทาโร่เนี่ยสู้ลำบากมาก
ยังไงฮะ
แล้วก็โดนหักแขนด้วย
อ่ะ อันนี้เสียงเหยียบขี้แล้วขากเสลด
<laughs> ไม่ใช่
เออ
เขาหักจริงๆจนเจ้าแม่อุลตร้าเนี่ยมาช่วยเขาไว้
แม่
แม่กว่าจะกำจัดไลท์คิงได้เนี่ยนานโขเลยครับเพราะว่าเป็นอมตะด้วย
ไม่ใช่อมตะ
อะไรอ่ะ
อมตะ
โอเคอันดับที่ห้าตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
กินผักอร่อยดี
หลังจากที่มอสโทเกลอนตัวอ่อนเนี่ยมันมากินผักว่ะ
อย่าครับ
เป็นสัตว์ประหลาดที่ชอบกินผักมาก
เพราะว่าเขาเนี่ยทำให้ร่างกายตัวเองมีวิตามินไง
พอเรากินผักไปเรื่อยๆเนี่ยแย่แล้ว
ยังไงฮะ
มันกลายเป็นมอสโทเกลอนตัวเต็มวัย ทำให้ทาโร่นี่แย่มากเขาเลยต้องแปลงร่างไปต่อสู้แล้วพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยต้องฆ่าแล้วมันปล่อยไว้ไม่ได้มันชอบกินผักมันลกโลกเกินไปก็ทำการกระทืบ
ครับผม โอ้โห โอ้โห
กระทืบแล้วจนตัวมันเนี่ยเละเป็นขี้เลย
โอ้โห
แล้วตัวมันเนี่ยก็กลายเป็นมอสโทเกลอนตัวอ่อนตัวเล็กเหมือนเดิมแล้วกินผักเหมือนเดิม
ใช่ครับผมเรื่องมันก็โตใหม่แล้วมันก็
<laughs> อันดับที่สี่ครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมหัวใจครับ
ทำตามสคริปต์
หลังจากที่มนุษย์ต่างดาวสามตัวเนี่ยมันจ้างผู้กำกับเนี่ยมาทำสคริปต์เนี่ยให้มันเนี่ยอาละวาดและชนะไดนาให้ได้ด้วย
ครับผม
แต่ว่าเขาเนี่ยต้องทำตามแผนแล้วโดยการใช้โปรแกรมตัวปลอมที่ตัวเต็มวัยเนี่ยมาทำการกระทืบไดนา
โอ้โห โอ้โหครับผม
เอ๊ะนี่มันตัวปลอมนี่หว่า
ทำให้เขาเนี่ยรู้ตัวกันหมดแล้วและรู้ตำแหน่งตัวจริงด้วย
ตัวจริงเนี่ยมันแอบซ่อนอยู่มันกำลังทำสร้างหุ่นยนต์ที่ตัวเต็มวัยอีกตัวหนึ่ง
ครับผม มึงจะเต็มวัยนักหนามึงจะโตหรือยัง ไอ้เหี้ยเลี้ยงตั้งนานละ
ทำให้อสึกะเนี่ยไม่ยอมแน่นอนเขาเลยแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนไดนาแบบร่างตัวเต็มวัย
มึงแล้วแต่มึงจะเต็มวัยเหอะ ไอ้เหี้ยปริโออะไรไอ้เหี้ยมึง เอาติติก
แล้วก็ต่อสู้กับเอเลนมิจี้จนสามารถเอาชนะเอเลนมิจี้ไปได้เพราะอุลตร้าแมนไดนาเนี่ยเขารู้สคริปต์แล้วว่ามันจะจบยังไง
แม่ อ่า
โถไอ้ปัญญาอ่อนไอ้ควาย
ไอ้บ้า
อันดับที่สามครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ็คครับ
มาเล่นกันเถอะ
หลังจากที่สัตว์ประหลาดบาออนเนี่ยเขาต้องการต่อสู้กับไดนาว่ะเพราะเขาต้องการเล่นกับไดนาด้วยอาสึกะต้องเล่นด้วยโดยการแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนไดนาร่าง
ใครยังไง
Power Type
ร่างสตองไทย
โดยการไปปั้มกับสัตว์ประหลาดบาออนว่ะแต่บาออนเนี่ยไม่ยอมไงเพราะเขาเนี่ยกำลังจะโตเต็มวัยแล้วเขาจะตัวอ่อนอย่างนี้ไม่ได้เขาต้องการเป็นเด็กเกสรดอกไม้เนี่ยเพื่อทำการให้เขาเนี่ยหลุดจากตัวอ่อนในการร่างเป็นผีเสื้ออย่างโตเต็มวัย
เออ ครับผม ครับผม มึงเป็นแมลงหรือยังไง มั่วยงมั่วหมด
หน้าตาเขาเหมือนแมลงมาก
โอ้โห
อุลตร้าแมนไดน่าเนี่ยไม่ยอมไม่นอนเขาเลยทำการกระทืบว่ะแล้วก็ไม้เนี่ยมาตี
ครับผม โอ้โหมันมันโหดร้ายอุลตร้าแมนบ้าเอาไม้มาตีอะไรเนี่ย
แล้วเขาก็ปล่อยแสงใส่สัตว์ประหลาดจนตายไป
มันส่งเอาอวกาศไหมอ่ะมันจะฆ่าอย่างเดียวเลย
ผมไม่ได้นะปล่อยไว้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยชั่ว
อันดับที่สองครับตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไรกันครับผมคุณแจ๊คครับ
ไอ้ขี้เมา
หลังจากที่สัตว์ประหลาดวีรอนเนี่ยมันเป็นสัตว์ประหลาดต่างดาวที่ขี้เมามากๆ
ครับผม
ขี้เมาเหมือนคุณแจ๊คเลย
เพราะผมเนี่ยอยากย่องเงินโฟฟันนี่เมาเละเทะไปหมดเมาแล้ว
แล้วไม่ใช่แบบกินเหล้าธรรมดาด้วยนะงูดอง
โอ้โห
แล้วก็นี่เลยปลาไหลดอง
โอ้โห
แล้วหลังนี่กินยาดองไม่ได้แล้วต้องกินเหล้าขาว
ถ้ากินหมดนี่กูว่าไม่น่าจะรอดน่าจะตายหาไปแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยวีรอนเนี่ยไม่ยอมไม่นอนเขากินเหล้าเมาเกินไปไงจะทำให้ร่างกายเขาเนี่ยกลายเป็นวีรอนตัวเต็มวัย
อ่ะ มันตัวเต็มวัยนานแล้ว
อุลตร้าแมนทาโร่ไม่ยอมไม่นอนอาละวาดแล้วมันเพี้ยนเขาเลยแปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนทาโร่เพื่อเข้าต่อสู้แต่ว่ามันก็คนเมาอ่ะมันสู้คนที่มีสติสตังอย่างทาโร่ไม่ได้หรอก
มันไปเรื่อยอะตัวเนี้ย
ทาโร่ก็ทำการซ้อม
โอ้โห
ชอบมากกระทืบคนเมาเนี่ยชอบมากไอ้หมอนั่นยังเดินไม่ตรงเลยทาโร่ก็จะกระทืบเขาแต่ว่าทาโร่เนี่ยมีจิตสำนึกไง
เออ แม่ อ่ะครับผม
จะมากระทืบคนเมาเนี่ยไม่ได้แล้วแล้วน้ำสาดไปจนทำให้สัตว์ประหลาดเนี่ยนอนหมอบกระดานตุ๋ยแล้วก็หลับไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทาโร่ก็ทำการกระทืบต่อ
แม่ แล้วทำการช่วยมันคุณมอสส่งกลับดาวกลับไปแล้ววู้
อันดับที่หนึ่งครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นซีรีส์ไหนหรือฉากอุลตร้าแมนเรื่องอะไรก็คือตั้งชื่อฉากนี้ว่าอะไร
เต็มกระบาล
หลังจากที่เอลิยาภูเนี่ยปลอมตัวมาเป็นสัตว์ประหลาดน่ารักตัวอ่อนเนี่ยเพื่อทำการหลอกโฮคุโตะแต่ว่ามันหลอกกูไม่ได้หรอกเพราะว่ากูเห็นดวงตามึงแล้วเนี่ยกูเห็นดวงตามึงแล้วว่ามึงเป็นคนเนี่ยมาแต่งชุดคอสเพย์อ่ะลองดูช้าๆชัดๆอีกทีหนึ่งครับ <laughs> ลองกดไป
ผิดหัวข้อไรเวน
โฮคุโตะก็ทำการยิงเข้าไปที่กลางกระบาลแล้วก็ตายว่ะ
โอ้โห
ไม่รู้ว่ามาทำไมหัวหน้ายักษ์ภูเนี่ยตายกระจอกง่อยๆอย่างนี้เลย
ไม่เหมาะสมก็เป็นหัวหน้าเลย
โอ้โหนี่หัวหน้าใหญ่นะเป็นราชาของเผ่ายักษ์ภูเลยก็ได้ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วมาตายแบบลูกกระสุนง่อยๆของหน่วยแท็กอูตายกระจอกเกินก็ขอจบกับเพียงเท่านี้ดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับสิบอันดับฉากสัตว์ประหลาดปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนเหมือนคุณแจ๊ดเลยเป็นยังไงครับคุณแจ๊ดครับ
หลายคนนี่ก็อาจจะสนุกสนานหรือว่ามั่วซั่วหรือว่าก็น่าเบื่อกันไปก็แล้วแต่คนจะคิดนะฮะ
ครับ
ถ้าเกิดคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เราด้วย
ครับผม
ถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยก็ไป dislike ของคุณมอสได้นะฮะเพราะว่าคุณมอสเนี่ยเลอะเทอะพูดไปเรื่อยก็แล้วแต่ทุกคนแล้วกัน
กดสแปมกันไปกดด่าคุณแจ๊คกันไปว่าชาติหมานางหมา
และถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไรฮะ
เฟซบุ๊กแฟนเพจโฟฟันคลับของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊คถึงไม่ตอบเขาว่าฮะทำไมถึงไม่ตอบเขา
เพราะว่าผมเนี่ยจะคุยแต่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว
โอ้โห
จะมาคุยเรื่องไร้สาระเห็นที่จะไม่ได้ละและวันนี้ก็ไม่มีอะไรฝากละ
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บายบายทุกคน
บ๊ายบายครับ